สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Youda Safari Farmer กันนะครับ โดยเกม pattern นี้ก็คือจะเป็นเกมจากของค่ายโยดาเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่ว่าก่อนหน้านี้เคได้ทำการเล่นเกม Yoda Safari ไปใช่ไหมเคก็จะเป็นนักธุรกิจที่บริหารในส่วนของสวนสัตว์ แต่รอบนี้เราจะมาเป็นชาวสวนกันที่จะมาบริหารเกี่ยวกับทรัพยากรพวกข้าวแป้งอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับชาวสวนเลย แล้วก็นำของไปจัดส่งให้กับทางร้านค้าต่างๆ เพื่อที่เขานั้นจะได้นำวัตถุดิบไปแปรรูปเป็นของกินแล้วทำเป็นในส่วนของกำไรต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเคกดเริ่มเลยนะทุกคน อ๋อลืมบอกช่องทางที่เคนะซื้อในเคนะซื้อผ่านช่องทางเกมโฟนะครับ อาจจะไม่ใช่เกมของ Big Fig นะ เพราะว่า Big Fig ไม่ลดราคา <laughs> เคไปซื้อเป็นแบบแพ็คมา ซื้อแบบว่า เอ่อ ทั้งโย ทั้งซาฟา ทั้ง Farmer หนึ่งถึงสามเนี่ย เทเสียประมาณสองร้อยห้าสิบ ในนี้เริ่มเกมมามันจะสอน tutorial นะครับ โดยบริเวณที่มันบอกตรงนี้ก็คือจะเป็น stat ของ farmer เราทั้งหมดเลยนะครับ โดยเริ่มต้นเราจะมีแค่สองจุดก็คือจะเป็นฟาร์มของเราแล้วก็ในส่วนของฟาร์มข้าวตรงนี้นะครับ ให้กดโอเคไปเลย แล้วก็เมื่อเราเราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ เราก็ต้องนำของไปจัดส่งให้กับทางหมู่บ้านเรานะครับ ไปเราไปเริ่มเกมเลย ภารกิจในวันนี้ก็สี่ออเดอร์อะไรประมาณนี้นะ เกมโอเคบอกเลยเกมนี้ค่อนข้างจะต้องเน้นสมาธิมาก คีไม่แน่ใจว่าคนสมาธิสั้นอย่างคีนี่จะเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวการสาระเราไปเริ่มกันเลย <laughs> เลเวลหนึ่งว่ะ งั้นงั้นเอาวะภารกิจแรกก็เสร็จตึงๆแล้วนะฮะ อันนี้เราเสร็จแล้วไหม น่าจะยังไม่เสร็จนะ <laughs> ดีแล้วคียังไม่กดปิดคลิปอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกมละ ใช่ pattern เกม อ๋อ pattern เกมก็จะมีสอง step แบบนี้นะครับ ก็คือเอาของมาจากฟาร์ม จากนั้นก็เอาของมาจัดส่งให้กับทาง farmer นะครับ ไปไป ส่งให้กับคนนี้ จิ้มจิ้ม ได้เงินมาสิบบาท ได้เงินมาสิบบาท ได้เงินมายี่สิบ แล้วก็รวย ขายมาละ โอเค เจคิดว่าภารกิจน่าจะจบตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ ขออนุญาตลองกด confirm หน่อยนะครับ อ่าใช่ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เคนะด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย